สวัสดีครับภูมิคุณเจอของเล่น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องภูมิอยู่ที่ร้าน DAISO เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาหาซื้อของเล่นให้น้องภูมิกัน อย่างแรกที่น้องภูมิเจอนะ เป็นอะไรเนี่ย เป็นปืน เป็นที่ยิงเหมือนกังหันนะ นี่ อันนี้เป็นของเล่นแมวเหมียว สิงโต เป็นรถนะคะ อ๋อซุปเปอร์คาร์มีหลากหลายแบบมากเลย อันนี้ก็เป็นปืน โห ของเล่นหลากหลายมาก โอ้ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่ เวลาบีบแล้วมันก็จะนิ่มๆแบบนี้นะคะ มีหลายแบบมาก อืม มีแต่แบบลายน่ารักน่ารักทั้งนั้น นี่สกุชชี่ลายองุ่นนะ โห อุ้ยภูมิ อันนี้สกุชชี่ รูปอุนจิ
อันนี้ขี้ว่ะเนี่ย
<laughs>
ขี้แหวะ
เออ
ขี้ว่ะ
โอ้ส่วนนี้ก็จะเป็นของเล่นแบบชุดทำอาหารนะคะ ขนมปังผลไม้ เบเกอรี่นะคะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวต่อเลโก้ เฮ้ย อันนี้น่ารักว่ะ เนี่ย เป็นตัวจระเข้เลโก้
ได้ยัง
อ่า ตอนนี้น้องภูมิเจออะไรครับ
มอน โดเรมอน
โดเรมอนมันคืออะไรอ่ะ
ที่ทาสีเหรอ อะไรมันคืออะไรวะ
เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มันคือสติกเกอร์ สติกเกอร์ สาม ดี นะคะ เป็นลายโดเรมอน นี่นี่ ตัวนี้ก็คือโนบิตะนะ อยู่ข้างบน นี้เราเจอสีเป็นลายแกะ วัวเยอะแยะมากเลย อ่ะ น้องภูมิทำอะไรอ่ะ
เห็นยัง เดี๋ยว
เฮ้ย
หันดูกล้องดิ
เฮ้ย น้องภูมิเฮ้ย น้องภูมิเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้น้องภูมิกลายเป็นลิงกอริลลาไปแล้วอะดูท่าทางน้องภูมินะ เฮ้ย เหมือนเลยอะ
แม่
หนูลองดูตรงนี้ดิ เจ็ดตัวแม่
ตรงไหน
โอ้ มันมีหลายแบบมากเลยนะ เป็นหน้ากากแฟนซีเนาะ
หู
แว่นตา อ่ะ อันนี้ใส่อะไรเนี่ย แว่น Happy Birthday ไว้ใส่ตอนวันเกิด เอาไหม
เอา
เอาเหรอ ไว้ใส่ตอนวันเกิดอะภูมิ
เฮ้ย เขาใส่ตอนวันเกิดเหรอเนี่ย
ใช่ Happy Birthday to you
Happy birthday
อ่า นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ก็เดินมาเจอแก้วน้ำสำหรับเด็กนะคะ ก็จะมีหลากหลายลายมาก ตรงนี้ก็จะเป็นลายมิกกี้เมาส์นะ อันนี้ก็เป็นพวกลายดิสนีย์ต่างๆนะคะ นี่ โอ้ อันนี้ก็เป็นแบบขวดยาวเลยนะคะทุกคน
เป็นเรือดำน้ำ
อ่า
เนี่ย
ตอนนี้น้องภูมิเจออะไรเนี่ย
นี่ฟูมาไว้เล่นน้ำในอ่างไง
อันนี้คืออะไรแม่ขอดูหน่อย
เรือ มันเหมือนเป็นเรือดำน้ำ
นี่อันนี้ก็คือเรือดำน้ำ เดี๋ยวขอดูอีกทีนะ มันเล่นยังไงเนี่ย มันหมุน มันน่าจะไว้แบบเล่นในน้ำได้นะคะ เป็นชื่อสินค้าเรือดำน้ำของเล่นเล่นในน้ำได้ โอเค ดีเลยอันนี้ ไปเล่นตอนที่น้องภูมิไป อันนี้อาบน้ำเนาะ ตอนนี้กำลังสนใจอะไรนะ ตอนนี้นะคะพ่อหนูก็เลือกมาให้น้องภูมิสองแบบเลยเนาะก็เราเอาไปสองแบบเลย พอยังอะ กีตาร์โอ้มันเป็นของเด็กน้อย เจออะไรอะ ที่เป่าฟองโหอันนี้น้องภูมิซื้อที่เป่าฟองไปเยอะมาก ไม่ต้องเอาแล้วมันเป็นของเด็กน้อย อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วปิดคลิปไปก่อนครับ
โอเคพรุ่งนี้นะเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ